面白い。ยูกิเป็นแห้งๆ powder
もう雪ないよ。
ไม่ชื้น ยูกิว่าなんだっけหิมะ
雪って言った。
<laughs> นกเต็มเลย โกโก้ก็กว้างใช่ไหม
うん。
広いよね。
あっち雪山見える。ほら。
これ何のメニュー
キノコ、クリーム。
เห็ดกับครีม 490 เยน Vegan ใส่น้ำเท่าไหร่นะ
200
200 มิลลิลิตร แล้วก็รอ
40วิ
40 วิหายใหญ่ กินได้เลย นวดนวดนวดก่อนด้วย 200 นี่ประมาณ 300 รอ จริงๆรอ 2 นาที แต่ถ้ารีบ 40 วิก็กินได้これはอุเมชิโซะ บ๊วยกับใบชิโซะ ของมงเบล ไม่มีเมฆเลย 超いい天気 อากาศดีมาก น่าจะกินได้แล้ว โว้เป็นแบบนี้いただきます。
足りる？
あれ。
อืม อาหารกลางวัน คีมาคาเร คีมาคาเรวะ แกงกะหรี่คีมา
หมู หมูสับ
จริงๆเป็นแกงกะหรี่หมูสับ แต่ว่าอันนี้ Vegan ก็คือถั่วเหลืองใช่ไหม soy meat ใช้ soy meat อันนี้ถั่วเหลืองต้ม
結構ボリュームある。
ถั่วเหลืองต้ม
レンズ豆も入ってるよ。
โอ อ๋อมีถั่วแดงด้วย
うん、あと緑のも入ってるよ。
มิโดริวะ
ひよこ豆も入ってるよ。チッピーも。
mix nut กันนะ mix nut
そうだ、そうだよ。
น่ากิน กินกับขนมปังเชบัตต้า ใส่ olive oil เย่ เอาขนมปังลง โอเค โดโดทำเต <laughs> กินหมดเลยเหรอ <laughs>
うんうん。
น่ากิน
おいしい。
อืม
どうぞ。
いただきますงำจริงๆตอนเก็บ tarp อ่ะ เขาให้ ยัดใส่ถุงเลย
うん。
เพราะว่าถ้าพับตามรอยเดิม
うん。
บ่อยๆ
うん。
จะขาดตรงรอยที่พับเหมือนกระดาษแผนที่
うん。うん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 。
ยัดลงไหมนะลองยัดดูดีกว่า
紐は？
ฮิโมะこのままでいいよ。
あ、そうなの。じゃあ、テントも同じ？
テントも同じ
うーん。じゃあ難しいじゃんね。
感じ。うん。大きいテントは難しい。เก็บของหมดแล้ว ไม่เหลือขยะไว้ เริ่มเมฆเยอะแล้วด้วย พรุ่งนี้ฝนจะตก โอเค ฮัลโหล
バイバイ。
บายบาย <laughs> ป้ายทางเข้าบอกว่ามีหมีอยู่ที่นี่ ก็บอกว่าให้พยายามทำเสียง อย่าทิ้งอาหารไว้ แล้วก็ผูกหมาที่พามาด้วยผูกดีๆ อย่าวิ่งหนี พยายามเดินค่อยๆเดินถอยหลัง เวลาเดินแล้ว ติดกระดิ่งแบบนี้ ก็จะช่วยบอกให้หมีรู้ว่ามีคนอยู่ จริงๆหมีก็ไม่ชอบคน เขาจะได้ไม่ออกมา
เปิดวิทยุก็ได้
เปิดวิทยุเนี่ย ตรงทางเข้าภูเขาเกือบทุกที่มีที่ให้กรอกข้อมูล information ส่วนตัวก่อนเดิน จะไปกี่วัน มีอะไรไปบ้างที่อยู่เบอร์ติดต่อครอบครัว แล้วก็จะกลับเมื่อไหร่ กรอกเสร็จแล้วใส่ไว้ในตู้นี้ แต่เดี๋ยวนี้มีแอป Register ผ่านแอปก็ได้